เลยต้นกำเนิดของครูนะคะต้นกำเนิดของครูหรือที่ใครหลายๆคนเรียกว่าพี่พรคือ ชานพเก้าชาชงกับชาแคปซูลชาชงฤทธิ์เย็น ชาแคปซูลฤทธิ์ร้อน แนะนำนะคะหนึ่งเดือนแรกให้ทานคู่กันแล้วบางคนนะคะที่มีโรคที่ หนักๆใช้คำว่าหนักๆหน่อยนะคะ เสี่ยงต่อการใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนให้เอาตัวนี้ออกให้ทานแค่ฤทธิ์เย็น นะคะแต่โดยทั่วๆไปทานได้หมดค่ะคุณไม่ต้องแบบถามเยอะนะคะทานได้หมดค่ะสมุนไพรไม่ฆ่าคนนะคะสมุนไพรช่วยคนแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะขอประกาศตรงนี้นะคะสมุนไพรนพเก้าไม่มีตกค้างที่ตับที่ไตเพราะเขาไปช่วยเรื่องตับเรื่องไตได้ด้วยสมุนไพรตัวนี้นะคะ เราทำตำรับแบบถูกต้องทุกอย่างนะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรเพี้ยนไม่มีอะไรเป็นสารเคมีทุกอย่างค่ะเราคิดค้นเป็นเวลาหนึ่งปี กว่าจะให้ตำรับออกมาเพื่อไม่ให้ตกค้างในตับในไตแล้วต้องช่วยตับไตคุณได้ด้วยเรามีผลลัพธ์เยอะแยะมากมายนะคะให้ไปตามดูใครที่เป็นอะไรไม่ยากเลยค่ะคุณไปติดตาม หรือทักคนที่ขายนพเก้าแล้วคุณบอกไปเลยว่าคุณเป็นอะไร ขอข้อมูลเขาเลยค่ะมีไหมคะข้อมูลคนที่เป็นเบาหวานเยอะๆแล้วหายอะค่ะขอดูหน่อยค่ะมีไหมคะคนที่เขากินเอ่อแล้วเขาหายจากไมเกรนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะขอดูหน่อยค่ะมีรีวิวคนตัวเป็นๆไหมคะอย่างเงี้ยค่ะลองถามเขาเข้าไปเพราะพวกเราขายผลลัพธ์ค่ะเราจะไม่ซีสัวตอบคุณทุกอย่างที่เราทำมีผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะอันนี้แนะนำ